คิวเลนอย่างแรงอ่ะพี่
เนี่ยฟันไปแล้วพี่อะ <laughs> แรงเหมือนกันเออแรงมาแรงกลับไม่กลัวเว้ยออกมาดิ
ไปเก็บเก็บพี่เก็บ สวย ตันตันตันได้ยังสวย จบเลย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 
ว่าเมกาเปล่าเมกา
ตายแตกสวย
เอ้ยเฮ้ยเมกาปะเนี่ย
จบเลยพี่จบเลย
เมกาปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเมกา เฮ้ยเมกา
ความโหดเหมือนโกรธเมีย
Don't make me come for you.
Enemy legendary. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Enjoy this.
Double kill.
Die!
Shut down.
Too slow.
Triple kill.
ทำไมแรดรวยยังวะ
Don't make me come for you.
แรดโคตรรวยอะดูดิ ดูดิโอ้โหแรดโดนช็อตเลย
Don't make me come for you. You lost.
โอ้โหไม่น่าเลยเข้ามาแล้วฝากคนละไลค์คนละแชร์ให้ผมหน่อยเด้อ ซุปมันไถเก่งเกินน่ะ
คุณต๋องปะจริงๆเลยรู้จักอ่ะ
ซุปมันไถเก่งเกินน่ะไหลยากถ้าไม่มีซุปนะฝั่งโน้นนะบอกเลย
อุ้ย <laughs> ช่วยพาที่ไม้
สวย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  โอ้แม่งฟันแรงยังวะ ถอยถอยถอย
แรงเลย
I will enjoy
พี่แต่ละตัวโคตรแรงเลยมอตตาย
You have defeated an enemy.
พี่ต๋อง
คือซุปมันเล่นดีจัดอะเข้าใจปะ <laughs> คือซุปมันเล่นดีเกินน่ะฝั่งโน้นน่ะ ไถเก่งชิบเป่งมวยก็แม่งก็เอาเรื่อง
An enemy has been defeated.
เอ อ
I will enjoy this.
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle! An ally has been defeated. Double kill! An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้โห
You have defeated an enemy.
คิวเลนอย่างแรงอ่ะพี่
เนี่ยฟันไปแล้วพี่อะ แรงเหมือนกันเออแรงมาแรงกลับไม่กลัวเว้ยออกมาดิอย่าคิดว่าจะแรงคนเดียวนะคิวเลนฝั่งนู้นอ่ะอย่าคิดอย่าคิด
เข้าห้องน้ำ
เออพี่เกิดก็แรงเหมือนกันเว้ยเลยอย่างชอบเลย
นะตายนะตายนะ
ตายนะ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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเดียวเดียวเดียวแหลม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 
เอาปิด
แหลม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 มาดีครับมาดีครับดักหน้าดักหลังมาดีครับมาดีครับ
ปิดมัน มาปิดมันปิดมัน ทำไรทำไรทำไร
มาดีครับจะไปไหน
ทำไรเพื่อนทำไร
อ่าเรียบร้อยเอาดี เอาดีอาเต๋อเอาดีอาเต๋อ
เอาละ
เอาเนี่ยแม่อาเต๋อเอาหน่อยอาเต๋อเอาหน่อยอาเต๋อ
เอาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปละช่วยด้วยช่วยด้วย พี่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 ตองสวยพี่ตองด้วยพี่ตอง
<laughs> ว้าวผมก็แรงเป็นเหมือนกันนะโว้ยเฮ้ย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 อย่าคิดว่าแรงอยู่คนเดียวนะโว้ยเฮ้ย
อุ้ยซุป เอาตายนะ โอ้ตายเถอะไม่ตายด้วย
ไม่ตายโอ้โห ไม่ตาย
ยาไม่ถึง ทุกตัว โดน
ทำไมมวยมันต่อยครึ่งหลอดเลยอะแรงเกินไปไหม
Your team has destroyed a tower.
มันแรงกันจังวะ
Dominating.
Enjoy this.
ทอนออกรองเท้าสองข้างอะพี่
โอ้โห คือตึงแต่ว่า เอียงวะ
Nothing is truly sacred.
<laughs>
I will enjoy this.
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
The
ไปพี่เก็บเก็บพี่เก็บ
Don't make me come for you.
สวย เอาเก็บพี่ไล่อยู่ไล่อยู่ ไป ตามตามตามไล่อยู่สวย จบเลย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  เดี๋ยวเดี๋ยวแรดแรดแรดเหลือแรดตกกลางพี่
เฮ้ยเอาว่ะควอดคิวอ่ะพี่ต๋องเลย เอาว่ะเมกาเปล่าเมกา
แตกพี่แตกสวย
เฮ้ยเฮ้ยเมกาปะเนี่ยเมกาปะเนี่ย
จบเลยพี่จบเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเมกาเฮ้ยเมกาโอ้ เอา รู้สึกว่าเห็นภาพเก่าๆอ่ะ เอาว่าพี่ต่องเมกาคิวอ่ะครับทุกคน เงียบ
โอ้โห
จดจำแล้วนำไปใช้นะเว้ยคิวเลนมึงกระจอก
ช็อตนี้อะครับอะไรครับไม่กล้าคิวอะครับ
ก็เอาดิครับพี่ต่องผมเมกาคิวอะไรเงี้ย
มันเกิดขึ้นแล้วครับผมบอกเลย อะไรอะครับทุกคนโอ้โห
ก็เป็นคิว
ธรรมดาครับ บอกเลย เกินไปไหม บอกแล้ว
ดูไอ้ ดูเอาวะพี่
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ดูเอาไว้
ไม่ได้ เอ็ม วี พี ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ mega kill ฮะ
ดูเอาไว้ไว้อย่าง
เกินไปไหม เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไว้ครับ
มันมันระยะมันห่างมากมันได้ mega kill ได้ไงอ่ะอ๋อเวลามันมันได้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อเวลามันได้นะ โอ้
เอาว่า
เชี่ย